สวัสดีค่ะ บอกเล่าเกาหลีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพูดคำว่าแบบนี้ก็ได้เหรอในภาษาเกาหลีนะคะ คำว่าได้เหรอในภาษาเกาหลีเนี่ยถ้าเราถามธรรมดาทั่วไปเราก็จะถามว่าเทโยหรือว่าเทนายโยแบบนี้ถูกไหมคะ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นการถามในเชิงอุทานหรือว่าในเชิงที่ไม่เชื่อนะคะว่าเออมันเป็นแบบนี้ได้เหรอหรือว่าทำแบบนี้ได้เหรอนะคะเขาจะถามว่า 말이 돼요 말이 돼요 นะคะก็คืออืมมันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะคะคล้ายๆกับคำว่าแบบนี้ก็ได้เหรอในภาษาไทยนั่นเองค่ะ นอกจากจะใช้ในประโยคคำถามแล้วเนี่ยยังใช้เป็นคำอุทานหรือว่ารำพึงธรรมดาก็ได้นะคะเขาก็จะพูดว่า 말도 안 돼 말도 안 돼 นะคะก็คือเอาไว้พูดเวลาเราเจอในสิ่งที่เราไม่อยากจะเชื่อนะคะหรือว่าเราเห็นว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปได้จริงๆหรอ นะคะก็สามารถเอาไปใช้กันได้ค่ะ